เฮ้ย มึงไม่กลับบ้านเหรอวะ
กลับทำไมวะ
เอ้า มึงนี่ไม่รู้อะไรบ้างเลย ก็วันแม่ไง
เออจริงว่ะกูลืมไปเลยอ่ะ งั้น เอางี้เองช่วยไปเลือกของให้แม่ข้าหน่อยได้ปะ
อ๋อโอเคได้ได้ได้ไป
ข้าเลือกไม่เป็น โอเค ไป
เฮ้ย เป็นไงใช้ได้เปล่า
โอ้ยโอเคเจ๋งไปเลยว่ะ
ไอ้ยะกูว่าแม่มึงต้องชอบแน่นอน
ฮัลโหล ว่าไง
เออว่าไงมึง ไปหาแม่มาหรือยัง
อืม
เออ ของที่กูช่วยเลือกอ่ะ แม่มึงชอบเปล่าวะ
ต้องชอบดิ ก็มีเพื่อนอย่างแกช่วยเลือกให้สักอย่าง
โอเค เพื่อนงั้นแค่นี้นะ
อืมโชคดีว่ะ
เห็นใครใครเขามีแม่กันมันก็อดอิจฉาไม่ไหว ดอกมะลิฉันจะไหว้ใคร ได้ที่จุดธูปบอกแม่ไปว่าลูกคิดถึง จะเกิดชาติไหน แค่ขอได้เป็นลูกแม่ ไออุ่นแห่งความรักแท้ อยากกอดแม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ในชาตินี้ บุญลูกมีเพียงเสี้ยวหนึ่งฝากควันแห่งความคิดถึง กระซิบคำหนึ่งว่าลูกรักแม่